สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod นี้นะฮะ มาเป็น mod ที่มีชื่อว่า vs กับ Matt Week หนึ่งร้อย นะเฮ้ยจะเป็นยังไงถ้าเกิด Boyfriend ไปเจอกับ Matt ใน week ที่ หนึ่งร้อย นะครับเขาแบบไม่รอแบบไล่เลยนะเขานำหน้าไปก่อนแล้วสำหรับ mod นี้นะฮะ อันนี้เป็น mod ประมาณว่าแบบเป็น meme mod นะครับ แต่ว่ามันเป็น meme mod ที่มีเพลงที่เพราะมากๆกับชาร์ตที่เจ๋งนะอ่ะพี่ก็เลยเอามาเล่นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับไป เอาละครับ อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ แน่นอนว่านิ้วพี่พังแน่นอน <laughs> เออแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เอาล่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะครับ อยู่ใน week หนึ่งร้อย <laughs> นำหน้าไปไกลๆเอาว่ะ ชื่อด่านลมหายใจเฮือกสุดท้ายกับแมท <laughs> เอออย่างฮาเอาว่ะไปไปดูกันเลย แต่ชุดอย่างเท่เลยนะ พี่ชอบอะ
Hello สวัสดีจ้า
เฮ้ย what the freak นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นายมาทำอะไรที่นี่ฮะ
ปี๊บแน่นอนผมจะมา rap battle กับคุณหัวร้อน
มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับนายกันฮะ นายนี่ผิดปกติอีกแล้วนะ นายนี่ช่างตื้อดื้อด้านซะจริงๆ ปล่อยฉันให้อยู่คนเดียวได้ไหมฮะ เจ้าบ้า
แบบบ๊อบได้ครับ แต่เราต้องมา rap battle กันก่อน
เบลอ นายนี่หูหนวกหรือไง
ปี๊บหูไม่หนวกแต่ใจผมมันแน่นมาก
<laughs> อะไรวะใจแน่น <laughs> เออ มา เอ้ย ฉากเจ๋งนะ อยู่บนดาดฟ้านะครับ เออ เกิร์ลเฟรนนี่เหงื่อตกด้วยนะ โห มาแล้ว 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 เออ เฮ้ย โหดอยู่นะเนี่ย มา โอเค เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ดูไอคอนดิครับ ตาฟ้าด้วยตาแซนหรือเปล่า <laughs> เอ้ย เอาว่ะ โอ้ย กระแทกแรงไปไหมเนี่ย อ่า พยายามอย่าจ้องมากนะครับ ระวังมึนหัวนะ เอ้ย เอาว่ะ ชุดแมทเท่ดีเนอะ พี่ชอบนะ เออ เอ้ย เอาว่ะ โอ้โห โอ้ my god <laughs> พลาดไปครึ่งร้อยละ เออ เฮ้ยโหดจัด ถือว่ายากใช้ได้เลยเนี่ยแต่มันดี เพลงก็โอเคนะ ชอบความที่แบบข้างล่างมีบอกด้วยนะว่าเพลงจะจบเมื่อไหร่ เออ มาดิครับ จัดไปเลยเจ้าแมทจากโลกอนาคตใช่ไหม
<laughs>
โอ้เพื่อน
ว่าไงครับ
ฉันจะจัดการนายเดี๋ยวนี้แหละ ฉันจะจัดการนายให้หัวทิ่มเดี๋ยวนี้เลย
ในแบบเจ๋งๆอะนะ
<laughs> มาจากลอนหรือเปล่า
โอ้ยเพื่อนหุบปากไปเลยนายดูเหมือน Ender Pearl Trade เลยนะฮะ
ทุกอย่างมันได้สุดไฟเรียบร้อยแล้วนะเจ้าบ้า
แต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นลุยกันต่อไปนะฉันอยากจะขอสรุปอะไรเร็วๆซะหน่อย เลิกทำ cover แบบไม่รู้จักจบสิ้นสักทีเหมือนที่ฉันเห็นใน recommend ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ได้โปรดหยุดยั้งความไม่จบไม่สิ้นสักที แน่นอน นี่สิเพื่อนของฉัน แต่ว่าฉันก็ยังเกลียดนายอยู่นะ boyfriend ไอ้บ้าเอ้ย
<laughs> เอียงไปหมดเลยเนี่ยงง <laughs> บางช่วงก็แอบงงๆนะอ่าเอาเป็นว่าเขาบอกว่า mod นี้เป็น meme mod นะฮะนะ ถ้าพร้อมแล้วลุยเพลงที่สองกันเลยไป เออ มาเลยเจ้าแมท โอ้โหเริ่มรวยอีกแล้ว เออ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห โอ้โหมาละ โหดจัด แต่เพลงเพราะดีนะเอาจริงๆ เออ เอ้ยเอาว่ะ โอ้โอ้ โอ้ยเด้งอย่างเงี้ย โอ้ my god เอ้ย เอาว่ะ <laughs> พลาดไปตั้งเจ็ดสิบสามตัว แต่โหดนะ แต่ว่าทำนองเพลงแล้วก็ชาร์จลูกศรทำได้ดีนะฮะ พี่ว่า mod นี้ไม่แย่นะ ถึงแม้จะเป็นมี mod ก็ตามนะ เจ๋งดี
ฮ่าฮ่าเจ้าขี้แพ้
<laughs> บอยเฟนหาเรื่องเฉยเลย
เดี๋ยวก่อนอะไรวะเนี่ย what the fuck what ว่าแต่นายเริ่มที่จะพูดได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แน่ฉันแค่ไม่ชอบที่จะพูดภาษาคนแน่เพื่อน
เออ
ก็พอเข้าใจได้นะแต่ว่าฉันก็ยังคงเกลียดนายอยู่ดีบอยเฟน เนี่ยโอเคถ้างั้นเรามาคุยกันดีกว่าว่าฉันจะจัดการนายได้ยังไง ฮะเอียงวะ อ่ะว่าแต่ว่าแมททำไมนายถึงโกรธอะไรฉันนักหนาฮะ มันเป็นเพราะว่านายเกือบที่จะสูญเสียอาชีพของนายหรือไงฮะ นายจะมาสูญเสียอาชีพของนายได้ยังไงในเมื่อนายทำแค่การฝึกซ้อมเท่านั้น หรือนายต้องการแค่จะมีบทบาทเท่านั้นฮะเจ้าโง่คืนคำพูดไปเลยนะบอยเฟรน เนื่องจากว่ามุกตลกของนายนี่มันแย่จริงๆฮะหุบปากไปเลย เวลานายพูดกับฉันเนี่ยพูดแบบอกผายไหล่ผึ่งยืดหน้าเข้าไว้สิให้เหมือนวันที่ถ่ายรูปอะ
แล้วก็เสียงชัด
แชะ bro boyfriend มาเดี๋ยวฉันจะจัดการนายด้วยสไตล์ที่สุดยอดของฉัน หยุดล้อเล่นกับฉันได้แล้วนะเจ้าเด็กบ้ามาฉันจะเอาจริงละ ฮึ ปี๊บเอ้ยกลัวจังเลย ตายซะเถอะ
<laughs> บทสนทนานี่แบบเอาฮาอย่างเดียวเลยนะ บางช่วงพี่ก็ไม่รู้จะแปลยังไง <laughs> เออก็ประมาณนั้นนะ มาเพลงสุดท้ายแล้วนะครับ ลุย let's go เอ้ย เอาว่ะ ตาพี่เริ่มลายเอาจริงๆนะ <laughs> ว้าว มาถึงพลาดไปสามตัวเลยนะ เร็วอยู่เร็วอยู่ โอ้โห เออ เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เสียงเพลงเพราะดีนะ เอาจริงๆ เออ เพราะทั้งสามเพลงเลย yeah come on เอ้ย เอาว่ะ โอ้โห กดยากนะ โอ้โห เอ้ย ยากกับสมเป็นเพลงที่สาม เอาว่ะ มา โอ้โหยากจริง เออ <laughs> พลาดไปเกือบร้อยตัวเลยนะสำหรับเพลงสุดท้าย เอ้ยถือว่าโหดใช้ได้แต่เพลงเพราะดีนะครับสำหรับ mod นี้นะ Matt Week ที่หนึ่งร้อยนะ Matt จากโลกอนาคตนะประมาณนั้น <laughs> อ่ะก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ meme mod ของเจ้า Matt Week หนึ่งร้อยนะฮะเป็นไงบ้างครับทุกคนชอบกันไหมฮะสำหรับเพลงของ Matt ถือว่าทำได้ดีนะครับท้าทายมากๆนะฮะอ่ะเอาละครับขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะสำหรับ Matt Week หนึ่งร้อยก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็อย่าลืมให้กำลังใจนิ้วพี่ด้วยการกดไลค์กับคลิปนี้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่พี่อัปเดตมานะฮะสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพนะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ